ครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งหลังเที่ยงคืนนะครับ มาฟังเพลงเพราะๆกันในยามดึกนะครับโดยผม เจ เค โอ เจ้าคุณอูนะครับ เจ้าเจ้าคุณอูคือใครเดี๋ยวตอบอีกครั้งหนึ่ง เจ้าคุณอูก็คือผมนี่แหละครับ เจ้าคุณอูก็คือผมนี่แหละ ก็คือ ผมเป็นทั้งนักนอกจากจะเป็นนักร้องแล้วผมก็ยังเป็นนักเขียนนะครับผมเขียนพวกพวกบทกวีอะไรต่างๆแล้วผมก็ใช้นามปากกาว่าเจ้าคุณอู ผมก็เลยก็ถือซะว่าอันนี้คือนามปากกาของผมครับเจ้าคุณอูคือนามปากกาของผม ผมก็ใช้สำหรับเขียนหนังสือแล้วก็ร้องเพลงนะฮะ แล้วก็ผมยังมีช่องสำหรับทำอาหารด้วยนะครับ ยังมีความเป็นเชฟด้วยนะครับผมก็เลยมีสองช่องมีช่อง JKO Channel นะครับผมไว้ร้องเพลงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ช่อง JKO Variety ผมเอาไว้สารพัดอย่างนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าอยู่แล้วว่า Variety นะครับคือหลากหลาย ผมก็ไว้ทำอาหารไว้ร้องเพลงไว้แต่งกลอนของผมนะครับช่องนี้ช่องนี้ช่อง JKO Variety นะครับส่วนช่องนู้น JKO Channel เนี่ยมีผู้ติดตามเยอะกว่านะอันนั้น ผมเปิดนานแล้วมาเปิดมาห้าปีแล้วนั้น แล้วก็ มีผู้ติดตามเยอะกว่าช่องนี้นะครับ ครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งหลังเที่ยงคืนนะครับ ชื่อรายการเราก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ถ้าจะมาฟังก็มาฟังหลังเที่ยงคืนจนถึงตีสามนะครับ ตอนนี้ก็ตีสองสามสิบสองนาทีแล้วนะครับมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกประมาณสามสิบ สามสิบนาทีแล้วกันครับ เมื่อกี้ร้องเพลงไฟรักนี้เขาเรียกว่าเพลงประเภทพ่นไฟ เพลงแนวพ่นไฟ คนมักจะไปร้องประกวดเป็นเพลงแบบนี้ ความจริงผมก็ชอบนะครับเพลงแนวพ่นไฟเนี่ย ถ้าเป็นนักนักร้องหญิงเขาจะเรียกว่าดีว่าถ้าเป็นนักร้องชายเขาจะเรียกว่าดีโว ครับ สำหรับแนวพ่นไฟทั้งหลาย ผมก็ชอบเป็นนักร้องแนวดีโวเหมือนกัน มาฟังเพลงนี้ดีกว่า เป็นเพลงจากละครนะครับ ทางช่องสามเรื่องป่ากามเทพครับ อาจารย์วิรัตอยู่ถาวรเป็นผู้ประพันธ์เพลง ครูอ้วนมณีนุชเป็นผู้ร้องต้นฉบับไว้นะครับ เป็นเพลงที่ นิยมมาร้องประกวดกันเพราะเป็นเพลงแนวพ่นไฟเหมือนกัน ป่ากามเทพ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับป่ากามเทพ เกิดเป็นคน หรือพ้นการมีคู่ หากจะลองมองดู ความเป็นไป ย่อมเป็นความจริง ที่หญิงนั้นต้องคู่ชาย ไม่มีใคร หลีกได้พ้นสักครา คู่กันแล้วมีแคล้วกันไปได้ ไม่ว่าใคร คนใด ต้องพบพา ห่างกันเพียงไหน สุดท้ายนั้นต้องได้มา รวมชีวา รวมชะตา เคียงกายหลีกหนี เพียงไรให้ไกลตา ไม่ยอมนำพาไกลดวงใจ แต่ดูดูเหมือนยิ่งหนี กลับยิ่งตามมาชิดไกลหมดแรงกายหมดแรงใจ จะหยุดยั้ง คู่กันแล้วไม่แคล้วต้องเคียงไกล อาจมีใคร ดึงใจ เราไปบ้าง แต่ใครคนใด สุดท้ายนั้นต้องไกลห่าง